ส่วนอันนี้ก็คือ เหล็กที่เขาเอามา ทำถนนครับผม ผมเองก็ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรครับผม เพราะว่า ไม่ได้เป็นผู้ตรวจงานครับผมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเบอร์อะไรครับผม ครับผมนี่คือ ถนนเส้นทางที่เขาทำใหม่ครับผม เส้นทางมาจาก ทางตำบลโชคนาสามครับผม ก็มาเชื่อมติดกันทาง ตำบลปรือครับผม ตอนนี้ก็กำลังเทครับผม เขาเพิ่งเริ่มทำเมื่อวานครับผม เส้นทางเข้าหมู่บ้านระเบิดครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็ เส้นทาง รอบข้างบ้านระเบิดครับผม ไปทางบ้านตรับครับผม อยู่ในเขตตำบลโชคนาสามครับผม และส่วนฝั่งนี้ก็เป็น เขตตำบลปรือครับผม ทางไปบ้านสกอครับผม นี่คือทางเส้นทาง อ้อมรอบบ้านครับผมไปทางบ้านสกอครับผม ส่วน ถนนดำนี่ก็คือเส้นทางไปทางบ้านไปจิกครับผม ออก ไปทางโรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนครับผม อยู่เขตตำบลปรือครับผม ตอนนี้เขากำลังเริ่มสร้างถนนใหม่ครับผม ก็เลยอยากจะ มาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกันครับผม ตอนนี้ก็ เขาเท ถนนอยู่ข้างหนึ่งครับผม ถ้า ส่วนฝั่งโน้นก็ถ้าแห้งแล้วเขาก็ กลับมาทำอีกฝั่งนี้อีกข้างหนึ่งครับผม นี่คือเส้นทางเข้าหมู่บ้านระเบิดครับผม ตำบลโชคนาสามครับผม ส่วนสี่แยกตรงนี้ก็เป็น แยกตำบลปรือกับ ตำบลโชคนาสามครับผม มันจะเป็นสี่แยกครับผม ฝั่งนี้ก็มาจากบ้านประจิกครับผม ส่วนเส้นทางนี้ก็ไปทางบ้านตรับครับผม จะออกทางหมู่บ้านกำปูก่อนครับผม แล้วก็จะเข้าหมู่บ้านตรับ แล้วก็ออกบ้านมาเมียงได้ครับผม ครับผมก็ถนน จะเชื่อมต่อกันตรงนี้ครับผม ส่วนฝั่งนู้นเป็น ถนนเก่าแล้วครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เพิ่งเริ่ม เทใหม่ครับผม ครับ ฝั่งนี้ เพิ่งเทเสร็จเมื่อวานครับผม แล้วก็เรืออีกฝั่งหนึ่งครับผมยัง ไม่ได้ทำครับผม ต้องรอ ฝั่งนี้มันแห้งก่อนครับผม ทีนี้ถ้า ท่านใดจะวิ่งมาเส้นทางนี้ก็คงสะดวกสบายครับผม คงไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนครับผม แต่ก่อนเวลา วิ่งมาจาก นิคมหรือมาจากอำเภอปราสาทก็ เส้นทางก็อาจจะระคุกระคักหน่อยครับผม ตอนนี้ก็ ทำถนนใหม่แล้วก็ สวยงามดีครับผม ครับผมก็คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเขาทำเสร็จก็ จะมาลงคลิปให้ดูใหม่ครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ